สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้เราจะมา ดูความสามารถพิเศษของเด็กคนหนึ่งนี่ไม่รู้พิเศษหรือเปล่านะ แต่ว่าเป็นพัฒนาการของเขา ก็ เขาได้กระปุกออมสินมานะคะ จากยายยายเงี่ยมนะคะยายเสงี่ยม แล้วก็ พี่อุ้มนะคะเล่าให้ฟังว่าถ้าสมมุติว่าเราให้เหรียญเขาเนี่ย เขาจะรู้เลยว่าจะต้องไปหยอดที่กระปุกไหนแล้วก็ ตรงไหนกระปุกวางอยู่ตรงไหนก็จะรู้หน้าที่ทันทีเราก็เลยจะทดสอบว่า
ชอบมาก
อ่าเราจะทดสอบนะคะว่าที่คุณแม่เขาบอกเนี่ยเป็นการอวยลูกตัวเองหรือเปล่า หรือว่าเรื่องจริง
ชอบมากชอบมากนะ
อาก็เลยเตรียมเหรียญไว้สองเหรียญนะคะเห็นไหมคะ สมทบทุนต้นบุญ เด็กเตรียมกันไม่ได้นะคะเดี๋ยวจะต้นบุญอามีเหรียญสองเหรียญ อามีเหรียญสองเหรียญเฮ้ยเห็นไหมคะโอ้ใบหน้าแววตาดีใจเฮ้ยโอ้โหคว้าเลยครับคว้าเลยครับเอาไปไหนอ่ะบุญเอาไปไหนอ่ะเอาไปไหนล่ะครับ โอ้เขารู้ครับเขารู้โอ้โหทำไม โอ้โห ไม่อายเลยครับอุ้ยอามีอีกหนึ่งเหรียญน่ะ เฮ้ย
เอามาเอามา
ดี ดีใจมากอันนี้ไอมาอามีอีกหนึ่งเหรียญบุญอย่าเพิ่งค้าง เฮ้ยอาจจะพูดภาษาอะไรไม่รู้เรื่องแล้วค่ะตอนนี้ เฮ้ยจะปะจ้ะฮะ
เอาไปเอาเหรียญไป พอมาอีก
เออ เอาไหมเนี่ยเอาไหมเนี่ย โอ้เอาครับเอาครับโอ้โหอาให้สิบบาท โอ
เอาพูดเอาด้ว้ยนะเว้ย โอ้โหเก่งจังเล
โอ้โห
ย
เห็นไหมคะเด็กเตรียมกันไม่ได้นะคะเดี๋ยวจะลองยกหูกระปุกกระปุกเขาหนักมากนะคะ <laughs> คือในนี้ น่าจะหลายร้อยค่ะว่างๆคง
ถือถือไม่ไหว
คงจะต้องขโมยตังหลานไปใช้แล้วนะคะ แล้ววันหน้าจะมาโชว์ความสามารถใหม่นะคะคุณยายคงจะดีใจนะคะที่ของที่ให้ เหลนใช้เป็นนะคะ
มาก
เย่ชอบมาก